เออขายตัวสามร้อยเดี๋ยวพอซื้อให้
สามพันนะจ๊ะป๊อปทู
ตาพี่น้องเมื่อนั่นแหละ
ป๊อปทูมันแพงอีหลี
การแต่งตัว
คน
สมไว้ที่พี่น้องสมไว้สั่นก็ดีบ่ได้เด้อผู้ติดตามให้เด้อสั่นก็ดีบ่ได้นางยากเวลารับเงินเป็นนางยากสิมันได้ไปเศร้าซอยกันลูกก็ได้จะว่ากดหน้ากดหลัง อ่าฮาเทีย ไอ้ ฮาเทียเพื่อนเนี่ยก็ ผีเสื้อน้อย
นั่นไงพ่อเจ้าของมาแล้ว
ฮาเทียผีเสื้อผีเสื้อน้อยสีบิน สีบินออกมาเนาะมันก็ต้องปิดไปนี่จังสี่สี่ คือพ่อตั้งเวทเนาะขับรถไหมตำแกนั้นแกนี่ไหม ทำมาเป็นพูดจังสี่เนาะ อันนี้คือแบบพอแต่งเข้าไปแล้วคนละคนเลยเนี่ยหันหลังนี่ คุณหันข้างหลังอยากเห็นข้างหน้า หันหน้ามาอู้อยากหงายหลังเฮ้ยหยอกหยอกหยอก สุดไม่จากใครก็ลูก
ชุดใหม่จากแม่ฮักออสเตรียค่ะ
อ่า
เกิบจากพี่เบลค่ะพี่เบลบอกว่าให้เช่าห้าร้อย
เอา
อย่าลืมนะไอ
เปียวคือมาจากบาทนี่ขายตัวไอ้ซะ เอาตีนหนูใส่ได้ยุตินี่
ใส่ได้ค่ะ
มารัดขาได้อยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาขาหน่อย
โอ้ยไอ้ก็ดูถูกรู้แถว
ดูถูกเจ้าไหนเขาดูดูโอ้ดูถูกแมนแมนแมนดูตรงตรงถูกถูกเลย ไอ้ซื้อตัวหาร้อยได้ปะ
โอ้ป๊อปทูนะ
ไอ้กระเด ยป๊อปทูนะ
ฮะ
ป๊อปทู
ป๊อปทู
ไอ้พ่อ
นะ
นะ
หูจัก
เอา
ป๊อปทูคือร้านที่ตัดรองเท้าแดนเซอร์รองเท้านักร้อง
สามพันนะจ๊ะนี่นะ
สามพันห้า
รองเท้าแบบที่
เหรอ
สามพันห้านะจ๊ะ
แม่ปานใส่ขึ้นฉากเห็นไหมที่มันเป็นส้นหนา
ถ้างั้นก็ตัดชุดสีเทาหมดฤดูกาลจะตัดให้
ๆคู่ละสามพัน
เพราะว่าถ้าตัดมาแล้วใส่แป๊บเดียวเบื่อไม่ได้นะ
ใส่ได้เหรอ
เอองั้นก็ยืมพี่เดียวเอา
เอา
ยืมเอาให้สุดลูก
แต่ แต่ว่าต้องเช่าพี่เบลนะ
เดี๋ยวพ่อให้เดียวร้อย
เท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
เอาตีนน้อยๆตีนน้อยๆหรือเสียวยังแพงแต่เบลมีน้ำใจได้ไหมเบล
โอเคโอเค
สวยสวย
นะคะ
อ้วนพี่น้อง
อันนี้มันอันใดมันเลย
สวยมากบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ไป อัตภูมิเอายาไผ่ยาไผ่อีลายืนข้างกันเออ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ
ครับผ่านไปในช่วงคอนเสิร์ตของน้องอาอายแล้วก็น้องกังฟูนะครับปีนี้อายุสิบสองขวบ
ค่ะ แมนค่ะ
ครับ สิบสองขวบเด้ประตั้งเป็นสิบสองปีเด้ จะน้อยมันจะสิเป็นสิบห้าปีตอนนี้สิบสองขวบจะน้อยก็จะเป็นสิบสามปี สิบสี่ปีสิบห้าปีตอนนี้เป็นขวบอยู่
ค่ะ
อย่าเฝ้าครับมอเตอร์ไซค์ดูเข้าใจบ่
ไอ้พ่อก็ว่าไป
อ้าว วังเว้นนี่แหม่
ครับ
ขับรถมานำกันสองคนอาอายเป็นผู้ขับคือขับแห้งกระดอกกระเดียแท้
พูดจนผมสั่นพ่อ
นั่นเห็นปะ
ว้ายอย่าว่าจังสัน
อย่าขับแห้งหลาย
พ่อหนูไม่ได้ขับแรงเลย
ทำไม
หนูขับแค่หนึ่งร้อยเอง
นั่น ถ้าเทียบเป็นยังมากมันสีแมบก็เกาได้นี่นี่ดัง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 เนี่ย
พ่อก่อนสิว่าล่ะนะ
ฮะ เออ
เบิ่งกังฟูก่อน
เป็นยัง
ขี่เขามาในบ้านเกือบแม่นตำปูตัว
อ๋อ
ตำปูใส่
ตำปูอยู่หน้าบ้านนี่
อ้าวคิดจะได้ไปตำปู เป็นจังไหน แมนคือเขาว่าบ่
บอครับ
นั่น
บ่เหลือค่ะ
นี่ยมูผิดดินี่ เออ ครับฝากผลงานนะครับผมลูกสาวลูกชายทั้งสองคนเด้อฤดูกาลซิมานี่นะครับเขาลีพี่หน่อยนี่ได้ล่ำเป็นโตโกงนี่เต็มโตเลยนะครับกังฟู่นี่นะครับก็เรียนหนังสือกันนะครับพี่น้องแต่ว่าอาจจะได้มาแค่บางวันนะครับก็สิได้ให้ขึ้นน้ำอาอายนี่ละ
ค่ะ
นิดนึงเลยป่ะซัมเปิล
อันใดคะ
ก่อนล่ำ
ได้ค่ะ
อาจารย์
ถึงเวลากำหนดไว้ บทแสดงตามหน้าที่ ขอน้อมเกล้าอัญชุลี สวัสดีเด้อพี่น้องลุงป้ายา หลายงานตัวอีลา กับปุยาตายาย น้องอายสกุณาพร ขอเพิ่งบุญพระคุณท่าน ฝากผลงานทางลำเลืองแสดงบทไปนำหมู่ เลียนนำพอก่อนำคู่ สู้ด้วยใจอันฮักยิ่งจากเด็กน้อยสิบสามปี มีพ่อจ๋าเป็นผู้ปั่นผลักดันซอยอุปถัมภ์ มิตรหมอแค้นแฟนหมอลำก็ส่งเสริมเติมไว้ กำลังใจของอีลา อาอายกะลาอยู่ เอาอ้อยอินกะตันอยู่ บูชาคุณพวกพี่น้อง แฟนเชียร์ยองแม่นบ่ลืม ยพระคุณ ท่าน
เอาสวดๆจากบาทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกตีใดก็โลก
ออกตีสามค่ะ อีพ่อกับจังแมนให้ออกดึกให้
เอาเล่นเป็นเจ้าของเล่นเป็นกูม่านเนาะเล่นเป็นลูกเนาะสดสีใหญ่เห็นบ่ล่ะนะครับผมฝากติดตามนะครับน้องอาอายสกุณาพรน้องกังพูนนาตะปุ้มครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆบันนี้ความมนความซื่นบ่เสมอเท่านี้ครับศิลปินของเรายังเหลืออีกมากมายครับไปพบพ่อกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตพี่ออสบุญชลินมวลกันต่อครับเดี๋ยวอีหลาไปพักผ่อนก่อนกันแล้วกันครับ